สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะ วันนี้ก็มาในฉากแบบเป็นลุคคุณหญิงเลยนะคะ <laughs> อยู่ในพระราชวังเลยนะคะ แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะครูสาวก็จะพาเด็กๆเข้าวังนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำราชาศัพท์ค่ะคำราชาศัพท์นะคะ ราชาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นคำที่ต้องใช้กับใครคะ พระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะ หม่อมราชวงศ์กษัตริย์นะคะ ราชวงศ์ต่างๆนะที่จะต้องใช้คำศัพท์เหล่านี้นะ วันนี้ค่ะ คุณครูสาวจะให้เด็กค่ะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำราชาศัพท์กันนะคะ ราชานะคะ เกิดจากคำราชาบวกกับคำว่าศัพท์นะคะลูก มันก็เลยกลายเป็นถ้อยคำที่ใช้สำหรับพระราชา ต่อมาก็มีความหมายค่ะ ขยายกว้างไปอีก นอกจากจะใช้พระราชาแล้ว ยังมีเกี่ยวกับใช้กับพระภิกษุสงฆ์ ข้าราชการแล้วก็สุภาพชนด้วยค่ะ สำหรับคำราชาศัพท์นะคะ เด็กๆดูนะ เป็นคำที่นำมาประกอบกันทำให้เป็นคำราชาศัพท์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะยืมมาจากภาษาอื่นทั้งสิ้นเลยนะคะ อันได้แก่ภาษาบาลี สันสกฤต เขมรนะคะ แล้วก็เป็นภาษาคำไทยที่แบบไทยเก่าๆที่ไม่ค่อยได้ใช้อะค่ะเด็กๆนะคะ ก็จะเอามาใช้ในคำราชาศัพท์นะคะ อย่างเช่นคำว่าพระเจ้าค่ะ เด็กๆเห็นสีม่วงไหมคะ สีม่วงคือคำไทยแท้ค่ะ พระบวกกับเจ้านะคะ เสด็จค่ะ เป็นคำเขมรนะที่เรายืมมานะคะ แล้วก็พระชนกนะคะ เกิดจากคำบาลีสันสกฤตนะคะ อันนี้ครูสาวก็แยกให้เด็กๆเห็นนะว่า จริงๆแล้วคำราชาศัพท์อะค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาอื่นนะคะ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาเขมรเป็นหลักเลยค่ะ ทีนี้ค่ะคำราชาศัพท์นะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการประสมคำนะ เกิดจากคำสองคำขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะใช้แตกต่างกันด้วยนะคะ ตามพระอิสริยยศของแต่ละพระองค์นะคะ อย่างเช่นห้องบวกเครื่องกลายเป็นห้องเครื่องค่ะ เครื่องบวกต้นกลายเป็นเครื่องต้น ถุงบวกพระบาทนะคะ ก็กลายเป็นถุงพระบาทนั่นเองค่ะ สำหรับคำราชาศัพท์นะคะที่เรานำเอาภาษาเขมรค่ะมาประกอบกับการใช้คำราชาศัพท์ของเราเพราะว่าเป็นการเทิดพระเกียรตินะคะให้กับพระมหากษัตริย์ในฐานะผู้เป็นผู้ปกครองแผ่นดินนะคะและส่วนใหญ่ค่ะคำในภาษาบาลีสันสกฤตค่ะมักจะเป็นคำทั้งสองคำเนี่ยมาจากทางพระพุทธศาสนาซึ่งเขาถือว่าคำเหล่านี้ค่ะเป็นคำชั้นสูงนะคะจึงนำมาใช้ในการประกอบให้มันเป็นคำราชาศัพท์นั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่ต้องใช้คำราชาศัพท์มีใครกันบ้างนะคะอันดับแรกค่ะใช้ได้คนเดียวเท่านั้นนะคะก็คือพระมหากษัตริย์นะคะก็ถ้าเทียบกับเมืองไทยเราก็คือรัชกาลที่10ของเรานั่นเองค่ะแล้วลงมาก็จะเป็นพระบรมวงศานุวงศ์นะคะแล้วก็พระภิกษุสงฆ์ค่ะขุนนางราชการค่ะและสุดท้ายนะคะคือสุภาพชนค่ะ เราต้องลำดับนะคะขั้นของพระมหากษัตริย์กันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปใช้คำราชาศัพท์นะคะทำไมเราต้องลำดับขั้นเพราะเราจะได้ใช้คำราชาศัพท์ให้เหมาะสมกับระดับของพระมหากษัตริย์แน่นอนลำดับ1 number one นะคะก็คือพระมหากษัตริย์ของเราใช้องค์เดียวเท่านั้นนะคะคือรัชกาลที่10นะคะจะไม่มีใครสามารถไปใช้ของคำนะคะของพระองค์ได้นะคะพระองค์มีความพิเศษคือจะมีคำพิเศษที่ใช้กับพระองค์ได้เพียงองค์เดียวรองลงมาค่ะสมเด็จพระบรมนะคะ สมเด็จพระบรม บุคคลหรือกษัตริย์ใดที่ขึ้นด้วยสมเด็จพระบรมนะคะจะใช้ลำดับที่2นะแล้วก็ชั้นที่3ค่ะคือชั้นสมเด็จเจ้าฟ้า สังเกตว่าถ้ากษัตริย์ท่านใดนะคะพระองค์ใดที่ขึ้นด้วยชั้นขึ้นด้วยชื่อว่าสมเด็จเจ้าฟ้าก็จะใช้ลำดับที่3นะคะและลำดับที่4คือพระองค์เจ้าค่ะก็จะมีคำว่าพระองค์เจ้านำหน้านะคะและสุดท้ายค่ะหม่อมเจ้านะคะก็มีคำว่าหม่อมเจ้านำหน้าชื่อนั่นเองค่ะ นี่คือลำดับขั้นตอน ลำดับยศดีกว่าเนาะพูดให้ภาษาบ้านๆเด็กๆเข้าใจนะคะลำดับยศนะคะ อิสริยยศแต่ละขั้นนะคะว่าขั้นที่1เราต้องนึกถึงรัชกาลที่10ไว้ก่อนนะคะองค์เดียว2จะใช้กับสมเด็จพระบรมค่ะ3สมเด็จเจ้าฟ้าและ4พระองค์เจ้า5หม่อมเจ้านะคะหม่อมเจ้าจะเป็นชั้น ที่อยู่ชั้นล่างสุดนะคะเรามาทำความรู้จักนะคะพระนามของกษัตริย์ไทยของเราดีกว่านะคะว่าแต่ละพระองค์จะมีพระนามว่าอย่างไรบ้างครูสาวเชื่อค่ะว่าหลายคนนะคะก็ยัง ไม่รู้จักนะคะพระนามเต็มหรือพระนามของพระมหากษัตริย์และพระบรมมหาราชวงศ์ไทยของเรานะวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าแต่ละพระองค์มีพระนามว่าอย่างไรนะคะสำหรับรัชกาลที่10ของเรานะคะมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเด็กๆนะคะอันนี้ก็คือพระนามนะคะนี่ไม่ใช่พระนามเต็มนะคะนี่ยังเป็นแค่พระนามที่ใช้นะคะ ย่อๆของพระองค์นะคะชื่อถ้าเป็นชื่อพระนามเต็มของพระองค์ก็จะยาวมากกว่านี้นะคะเราก็รู้สั้นๆไปให้พอจำได้นะคะ ต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะก็คือพระราชินีนะคะจะใช้คำว่าสมเด็จพระบรมนะคะมีพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะคะ นี่ก็คือพระราชินีแห่งกษัตริย์ไทยของเรานะคะ องค์ต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะมีพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะคะ ต่อไปค่ะ พระองค์นี้นะคะมีพระนามว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ พระนามองค์ต่อไปนะคะพระองค์มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะคะ ไปต่อนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริ วรรณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะ พระองค์ต่อไปเลยค่ะ มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพวยดีค่ะ พระนามองค์ต่อไปนะคะมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีพังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารนะคะ องค์ต่อไปค่ะ ชื่อว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีราชนะคะ องค์ต่อไปนะคะ มีพระนามว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ค่ะ พระองค์ต่อไปนะคะ มีพระนามว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะคะ สำหรับพระองค์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพระของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ จะมีพระนามว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะ สำหรับพระองค์สุดท้ายนี้นะคะ จะใช้พระนามว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักนะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์รายนามนะคะ พระนามของพระมหากษัตริย์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมนะคะ ปริศนาลำดับขั้นราชวงศ์นะคะ ครูสาวก็บอกไปแล้วนะว่าใครใช้ระดับไหนนะคะ ซึ่งถ้าเป็น พระพันปีหลวงนะคะ เด็กๆจะใช้ระดับชั้นไหนเอ่ย 2 สมเด็จพระบรม หรือ 3 สมเด็จพระเจ้าฟ้าคะ ต้องตอบว่าสมเด็จ พระบรมนะคะ ต่อไปค่ะ พระองค์นี้นะคะ เด็กๆคิดว่าจะใช้ ลำดับนะคะ ราชวงศ์อันไหน ระหว่างพระองค์เจ้ากับหม่อมเจ้าค่ะ ช่วยครูสาวตอบหน่อยสิคะ ต้องใช้พระองค์เจ้านะคะ ต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ เด็กๆคิดว่าจะใช้สมเด็จพระบรมหรือว่าสมเด็จเจ้าฟ้าคะสำหรับพระองค์นี้ ใช้ สมเด็จพระบรมถูกต้องค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่2นะคะ ต่อไปค่ะ รัชกาลที่10ของเราจะใช้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ลูก อันนี้หลับตาตอบได้เลยเนาะ คือพระมหากษัตริย์นะคะ ลำดับที่1 หนึ่งเดียวเท่านั้น และข้อที่ผิดก็คือข้อที่เป็นสมเด็จพระบรมนะคะ ใช้ไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ สำหรับพระองค์นี้เราจะใช้พระองค์เจ้าหรือว่าหม่อมเจ้าดีคะ ต้องเป็น พระองค์เจ้านะคะ อันนี้เป็นพระของพระมหากษัตริย์นะคะ ต่อไปค่ะ จะใช้เป็นหม่อมเจ้าหรือสมเด็จเจ้าฟ้าคะสำหรับ พระองค์นี้ต้องเป็น สมเด็จเจ้าฟ้านะคะ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะคะ ต่อไปค่ะ จะใช้เป็นสมเด็จพระบรมหรือว่าสมเด็จเจ้าฟ้าดีเอ่ย อันนี้ต้องเป็นเจ้าฟ้านะคะ สมเด็จเจ้าฟ้านะคะ ต่อไปค่ะ ต้องใช้ลำดับสมเด็จพระบรมหรือสมเด็จเจ้าฟ้าคะ พระราชินีของเราอยู่ในลำดับขั้นที่2นะ ต้องเป็นสมเด็จพระบรมนะคะ ต่อไปค่ะ จะใช้เป็นขั้นสมเด็จพระบรมหรือขั้นสมเด็จเจ้าฟ้าคะ ง่ายเลยใช่ไหม ต้องตอบสมเด็จขั้นเจ้าฟ้านะคะ องค์ทีปังกรค่ะ เด็กๆจะใช้เป็นสมเด็จพระบรมหรือสมเด็จเจ้าฟ้าคะ ต้องเจ้าฟ้าอยู่แล้วเนาะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ นี่จะใช้เป็นพระองค์เจ้าหรือหม่อมเจ้าดีคะ สำหรับพระองค์นี้ต้องใช้เป็นพระองค์เจ้าค่ะ ส่วนพระองค์นี้ก็ต้องใช้เป็นพระองค์เจ้าเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าลำดับนะคะขั้นนะคะเราจะแบ่งออกเป็น5ลำดับนะคะสำหรับพระมหากษัตริย์ค่ะในลำดับต่อไปเราจะไปดูคำนำหน้าของพระนามกันนะคะว่าแต่ละพระองค์จะใช้คำนำหน้าอย่างไร สำหรับคำนำหน้าพระนามของพระราชโอรสและพระราชธิดาในพระมหากษัตริย์นะคะเราจะใช้แบบนี้ค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ นะคะจะเท่ากับพระสกุลยศชั้นเจ้าฟ้านะ ถ้าเป็นพระเจ้าลูกยาเธอก็จะเป็นชั้นพระสกุลยศชั้นพระองค์เจ้าค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่านำหน้า พระโอรสหรือพระราชธิดาด้วยสมเด็จเจ้าฟ้าลูกเธอค่ะขั้นยศของพระองค์นั้นก็คือพระสกุลยศชั้นเจ้าฟ้านะคะและสุดท้ายค่ะถ้าเป็นพระเจ้าลูกเธอก็จะเป็นพระสกุลยศ ชั้นพระองค์เจ้านั่นเองค่ะ เรามาดูข้อควรระมัดระวังในการใช้คำราชาศัพท์กันนะคะสำหรับพระราชโอรสจะมีคำว่ายาอยู่ในพระนามนะคะ แต่ถ้าเป็นพระราชธิดาจะไม่มีคำว่ายาอยู่ในพระนามนั่นเองค่ะ พระราชโอรสก็คือลูกชาย ส่วนพระราชธิดาก็คือลูกสาวนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นลูกชายจะต้องมียาอยู่ในชื่อนั้นด้วย แต่ถ้าเป็นลูกสาวไม่ต้องมียานะคะ ตัวอย่างเช่น พระเจ้าลูกยาเธอ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นพระเจ้าลูกเธอเลยนะคะ ต่อไปค่ะ พระอิสริยยศ พระอัครมเหสีในพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ ถ้าเป็นสมเด็จพระราชินีเนี่ย จะเท่ากับคือยังไม่ได้รับพระบรมราชาภิเษกนะคะ ก็คือถ้าได้ขึ้นคำว่าสมเด็จพระราชินีก็คือยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งจากพระบรมราชาภิเษกนั่นเอง แต่ถ้าสมมุติว่ามีคำว่าบรมปุ๊บนะคะ เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถปุ๊บเนี่ย แสดงว่าได้รับการพระบรมราชาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะคะ และต่อไปค่ะ ถ้าเติมนาถไปข้างหลังอีก เช่น สมเด็จพระบรมราชินีนาถ หมายความว่านะคะ พระองค์เนี่ยเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะต้องการที่จะทบทวนเนื้อหาเนาะหรือต้องการที่จะทราบเกี่ยวกับรายนามพระองค์ของแต่ละพระองค์เพิ่มเติมนะคะ หรือเป็นการทบทวน เด็กๆก็สามารถนะคะเข้าไปที่ช่องทาง YouTube ของครูสาวได้เลยนะ เรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวค่ะ เดี๋ยวคาบเรียนต่อไปนะคะ เราจะไปลงลึกในเรื่องของการใช้ทรง ทรงมีทรงเป็นนะคะ เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ดูซิว่าจะใช้กันแบบไหน เด็กๆต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ